มันจะไปเกาะลิง ก็จะเป็นคลองน้ำนะคะ สามารถเช่าเรือมาพายได้ มันจะมีจบ ถ้าเดินไปทางนู้นต่อไปเรื่อยๆ ก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็จะไปถึง อะไรนะ แถวๆสนามว่ากอล์ฟอะค่ะ นี้จะเป็น โรงเรียนทั้ง มีคนตกปลาเยอะมาก เป็นคลองน้ำไปเรื่อยนี่ขุดด้วยมือเลยนะคะ จากทหารรุ่นนโปเลียน ยาวไปเรื่อย อากาศเริ่มรื่นมาก ที่ Hythe เมืองเป็นเมืองเล็กๆ ใกล้ โฟกสโตนนะคะ ติด คือเป็นเมืองติดโฟกสโตน จาก Hythe ก็ไปแซนเกต แซนเกตแล้วก็โฟกสโตน ถ้าขับรถก็จากลอนดอนก็ประมาณเกือบ2 ชั่วโมงอะค่ะ วันหยุดก็ขับรถมาเที่ยว พาครอบครัวมาเที่ยวแถวนี้ได้นะคะ มาอ่านดู นี่ ข้อมูล โรงเรียนของ เกอร์ทรี เดี๋ยวจะเดินไปทางนี้ต่อ ส่วนอันนี้ข้ามไปก็จะเป็นทางไปเซนบริดจ์ เราไปต่อ รู้สึกว่าเราจะอยู่ แถวๆ เดินมา เป็น ดูแดง นี่ก็จะเดินเข้าไปใน High Street ร้านค้า ร้านค้า เขาขายบ้าน มีเกือบทุกเมืองเลย <laughs> ว้าว 1 million pound นะคะบ้านหลังนี้ Million Estate agent ที่นี่จะมีร้านอาหารไทย ร้านนี้รู้สึกจะปิด เป็นเมืองเล็กๆนะคะ จะมีร้านอาหารไทยชื่อไทยแลนด์ทอมอยู่ที่นี่ด้วย นี่นะคะใกล้ถึงแล้ว แชร์เลยที่ อาร์ต อันนี้ร้านอาหารเนปาล รู้สึกว่าจะใช่ นี่ค่ะร้านอาหารไทย เดี๋ยวข้ามถนนก่อน นี่คือร้านอาหารไทยชื่อไทยแลนด์ทอมนะคะ ใครมาเข้ามาในเมืองนี้ก็แวะมากินอาหารร้านนี้ได้นะคะร้านอาหารอร่อยค่ะ ส่วนใหญ่ร้านของเก่าจะปิด เยอะเหมือนกันวันนี้ทำไมปิดเยอะจัง ร้านชาเลตี้ก็ปิด <laughs> อันนี้ก็ชาเลตี้ ไอซ์แลนด์ อันนี้ร้านซันชาย ร้านอาหารตุรกี ร้านอาหารตุรกี ตุรกีนะคะ ตุรกี ถ้าเป็นภาษาไทยก็ตุรกี เป็น อ๋อ อันนี้ร้าน จัดงานศพ รู้สึกว่าหลังนี้จะขาย อันนี้จะ เป็น บ้านทรงเก่านะคะ สวยมาก เหมือนคอตเทจ โบราณ เยอะแยะ ขายบ้านเยอะแยะเลย จะไป เดี๋ยวเดินไปทางนี้ตก เขาปิด2 อาทิตย์ Music Shop ร้านเพลง จะขายกีตาร์ ชื่ออะไร Husband Daycare <laughs> เหมือนกับว่า เป็นผับนะคะ เข้าไปดูไหม Sorry. ร้านอาหาร โอ้ย ตอนนี้นาฬิกาตรงไหม อ๋อ อันนี้คือ Town Council นะคะ Town Hall แล้วก็ Church วันนี้วันอาทิตย์นะคะ แต่ว่ารู้สึกจะเงียบๆ สงสัยทุกคนไปที่ทะเลกันหมด ที่นี่ก็ไม่ไกลจากทะเลนะคะ เดินไปก็ถึง เป็นหาดหินนะคะ แต่ว่าน้ำจะใสกว่าแถวแถวดันจีเนส ร้านปิดเยอะเลย ร้านตัดผมผู้ชายเยอะมาก <laughs> โอ้ยนี่เป็นเก่ามากเลย ร้านขายยา นี่ก็สีชมพู Local card นี่เดี๋ยวซื้อไปไว้สักใบ
It has some of it. I had a wee bit of it round yesterday, but this was in England.
Yeah, oh yeah, please.
Flat bit, I can get a flat one.
Yeah.
Mm-hmm.
But so yeah, 15.
15, yeah.
Hi อันนี้เป็นร้านเขาขายแบบพวกของ
Why don't you buy one?
แถว local sorry เขามีแบบที่ติดตู้เย็นแล้วก็
Is that all right then?
พวงกุญแจ
Sorry? It is.
Oh yeah.
เป็นอาร์ตแถวนี้นะคะ
56 centimetre cushion.
Yeah. Oh yeah.
Because a lot of the cushions go flat.
หมอน
Go flat.
Oh yeah.
And so I get the bigger size up.
seasonal
That's right. That's from the advice.
And that they work. Because we used to get the 46, but they
ตุ๊กแกน้อย
go flat very quickly.
เป็นแบบนาง
Oh yeah.
เงือก
If you squeeze them in,
Yeah.
what I've got in there
นางเงือกแกะ
is a 56.
Oh, that's fantastic.
การ์ด
Okay, thank you. <laughs> So, have you got an Instagram account?
เหมือนกับโฮมค่ะ
Not Instagram. I've got a website.
No. Oh, you've got a website, have you?
I have a website, but
Oh, is it going to be on the thing?
yeah, but
I need to put that on, because I put it on my Instagram, but I need to add your.
และ
I need to add your.
because without W, but is this website, allflathardweb.com.
Okay, I'll add that to the post that I put on
Oh, okay.
Instagram then, and Nigel will put it out on the Facebook one.
Yeah.
Yeah. So they've got a link to your stuff. Okay. Well, I see your travels. You get around. You certainly get around. <laughs> I admire what.
เมื่อกี้ควรเข้าไปซื้อการ์ดกับไอที่ติดตู้เย็นในร้านนี้นะคะ เขามี Facebook หรือว่า Instagram ด้วย ถ้าใครสนใจเข้าไปติดตามเขาได้นะคะ ของ Handmade ร้านบูธปิด ร้านขายยาบูธชื่อดังในอังกฤษ อันนั้นก็ร้านอาหาร มันร้านขายจิวเวลรี่ก็ปิด วันอาทิตย์แต่ร้านปิด <laughs> ร้านปิดหลายร้านเลยค่ะ ดูสิอาหาร ร้านขายดอกไม้ Accountant นะคะ นักบัญชี Thai Heritage Trail นะคะ ไปทางนี้ นี่ก็เป็น ผับ มีธงชาติไทยด้วยนะคะ รู้สึกจะ มีเหมือนร้านเป็นร้านอาหารไทยด้วย ไทยเรดเคอรี่ นานๆจะเห็นธงชาติไทยข้างใน
You might find it very well, yeah.
อ๋อ ใช่ มีเป็นร้านอาหารไทยตรงนี้ด้วย จะลองเข้าไปดู นี่เป็นร้านอาหารไทยที่ มีเจ้าของเป็นคนไทยกับแฟนอังกฤษนะคะ พี่เขาชื่อ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายในข้างในให้ดูอีกรอบ นี่เป็น สวนเล็กๆ มีต้นกล้วยด้วย โอ้ พี่เขาปลูกมะเขือด้วย <laughs> สวนเล็กๆนะ ปลูกเลยปลูกมะเขือ ต้นมะเขือ มีพริกไหม <laughs> มีต้นกล้วย โอ้ อย่ามีบาร์บีคิวก็ดี วันนี้เงียบอะค่ะที่ ในเมือง เพราะว่า คนส่วนใหญ่เขาจะไป ที่ทะเลกัน เพราะว่าคนเห็นที่ทะเล แบบว่าคนเยอะมาก รถจอดเยอะมาก เขามาจากลอนดอนอะไรเงี้ยค่ะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์พาลูกพาเมียพาครอบครัวมาเที่ยว เมื่อกี้ขวัญคุยกับแฟนของพี่เจ้าของร้านที่นี่นะคะ คือว่า เขาย้ายมาจากที่แซนเกตแล้วเขาก็มาเปิดที่นี่ขวัญไม่ทราบ <laughs> เพิ่งมารู้คุยกับแฟนเขาเมื่อกี้เขามา พูดให้ฟังมันน่าเสียใจนะคะ คือเขาพูดให้ฟังว่า ร้านทอมไทยรีสอร์ทที่แบบที่เราเดินผ่านขวัญเดินผ่านมาเมื่อกี้อะค่ะ เขา ขายกำลังขาย เขาบอกว่าเขา สร้างรายได้เข้ามาไม่เพียงพอรายจ่าย เขาก็เปิด ให้ขายประมาณ2 เดือนแล้วอะค่ะ คือ มันน่าเศร้าอย่างหนึ่งที่เราเห็น ร้านอาหารไทยที่ประเทศอังกฤษหลายๆร้านเริ่มทยอยที่จะ ปิดตัวลง เพราะว่าเศรษฐกิจก็ มันไม่บูม คนไม่เข้ามาเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ <sighs> ก็ขอแสดงความเสียใจกับเจ้าของร้านด้วยนะคะ ก็อยากให้ ใครก็ ที่มาเที่ยว ไปแต่ที่ละเมืองนะคะ เข้าไป แวะกินอาหารไทยร้านอาหารไทยแต่ละเมืองด้วย ไปช่วยกันอุดหนุนเนาะ ช่วยๆกันคนไทยเรา ร้านนี้เป็นร้านคนไทยนะคะ เข้ามา อุดหนุนพวกพี่ๆเขาด้วย ทางนี้จะไปโฟกสโตนนะคะแซนเกตแล้วก็โฟกสโตน อันนี้เป็น เมโทร ซูเปอร์สโตร์ร้านอาหารของคนมีตังค์ไม่ใช่ ร้านซูเปอร์สโตร์ของคนมีตังค์ แถวนี้อยู่ทะเลนะคะนก ซีโกเยอะมากเลย มีต้นวิลโลด้วย อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเมือง อะไรอ่ะ เขาบอกว่า แถวช่วงฝรั่งเศสมาที่นี่นะคะ เป็น สะพานของเมืองที่เชื่อมต่อ น่าสนใจมากเลย โบสถ์ที่นี่สวยเนาะ มีโรงแรมที่นี่ชื่อ High Imperial นะคะ ไม่ไกลจากที่ท่องเที่ยวแถวนี้ ถ้ายังไง เดี๋ยวขวัญจะแปะลิงก์ข้างล่าง ใน กล่อง ข้อความข้างล่างใน วิดีโอนี้นะคะ แบบลิ้นพันกันตอนนี้พูดภาษาอังกฤษภาษาไทย <laughs> เห็นไหม วันนี้ขวัญต้องขอจบ ที่ แค่นี้นะคะขวัญจะไปอ่านหนังสือ เอาหนังสือมาอ่านด้วยก็เลย จะไปใช้เวลานิดๆหน่อยๆอ่านหนังสือก่อนที่จะกลับบ้านค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ